สวัสดีค่ะ ก็สวัสดี User ArchiCAD ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการวาง Mesh นะคะจากค่า Survey กันนะคะ แต่ว่าทีนี้มีคำถามเข้ามานะคะจาก User ArchiCAD นะคะจากเว็บบอร์ด ArchiCAD ไทยนะคะ ถามเข้ามาว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะวางตัว Mesh ลงไปเนี่ย แต่ว่าเรามีค่า Survey แค่ค่า N กับ E จะสามารถวาง Mesh ตัวนี้ลงไปได้ไหมนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะเขาถามมาว่าจะวางค่านะคะ ประมาณนี้มีค่ามาให้ดูนะคะ ต้องเขียนใส่ Excel อย่างไร แล้วก็จะ Import เข้ามาใน ArchiCAD อย่างไรนะคะ ขอวิธีทำเป็น ArchiCAD สิบเก้า มาด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับวิธีการวางตัว Mesh ลงไปนะคะใน ArchiCAD ก็จะใช้คำสั่งนี้ค่ะ ไปที่ Design แล้วก็ Place Mesh from Surveyor Data นะคะ แต่ว่านามสกุลไฟล์ที่เราจะดึงเข้ามาได้เนี่ยจะเป็นนามสกุลไฟล์ dot txt นะคะ ดังนั้นเราต้องนำค่า Survey เนี่ยมาสร้างเป็นไฟล์ dot txt ก่อนถึงจะดึงเข้ามาได้นะคะ โอเค เราจะสร้างไฟล์ dot txt มาได้ยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เราลองนำค่านะคะจากที่เขาถามมาเนี่ยค่ะ ในนี้นะคะ มีค่า n กับ e นะคะ n ก็คือ north e ก็คือ east นะคะ มันก็ใช้แทนได้กับตัว x y z เหมือนกันนะคะ ไฟล์ที่เราจะดึงเข้ามาเนี่ยที่เป็น dot txt เนี่ยมันก็คือไฟล์ x y z นะคะ n แทน x ได้ e แทนค่า y ได้ ทีนี้มันขาดค่าที่ขาดอยู่ก็คือค่าในแนวแกน z นั่นเองนะคะ ดังนั้นไม่เป็นไรค่ะ เรานำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมากรอกตามนี้ลงลงไปเลยนะคะ กรอกเป็น สาม คอลัมน์นะคะ แบ่งเป็นคอลัมน์ของแกน x แกน y แล้วก็ z นะคะ แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่า z คืออะไรใช่ไหมคะ เราก็กรอกลงไปก่อนตัวเลขอะไรก็ได้ สมมติไม่ทราบว่าค่าในแนวแกน z คืออะไรก็ใส่เป็นศูนย์ไปทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็เซฟเนี่ยค่ะจาก Excel นะคะ ออกมาเป็นไฟล์ dot txt นะคะ เซฟออกมาเลยอ่ะตอนนี้เราก็ได้เป็นตัวไฟล์ txt ออกมาแล้วนะคะ ที่ได้มาจากตัว Excel มันก็จะแบ่งเป็นเป็นแนวให้แบบนี้นะคะ แบ่งเป็น x y แล้วก็ z นะคะ จากนั้นวิธีการค่ะ เราก็ไปที่ ArchiCAD นะคะ จากนั้นไปที่ Design นะคะ Place Mesh from Survey Data นะคะ แล้วดึงไฟล์ dot txt เข้ามาเลยอ่ะสมมติเป็นตัวนี้นะคะ Open แล้วก็วางลงไป แต่ก่อนวางลงไปเนี่ยค่ะ เขาจะถามว่า Surveyor Unit เป็นหน่วยอะไรนะคะ อันนี้เราก็กำหนดหน่วยให้มันถูกต้องตามค่า Survey ที่เราได้มาอ่ะสมมุติเราเซตเป็นเมตรนะคะ Placement ต้องการจะวางแบบไหน ถ้าเราเลือกเป็น original location เนี่ย เขาก็จะวางให้พอดีกับตัวค่า Survey ที่เราได้มาเลย แต่ถ้า define graphically เนี่ย คือเราจะกำหนดการวางตัว Mesh ตัวนี้ตรงไหนก็ได้นะคะ Project Zero is above sea level by นะคะ ทิศทางในการวางตำแหน่งที่เราจะวางเนี่ย อยู่ที่ตำแหน่งอะไร เป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าลงไปได้เลยนะคะ กดโอเค เสร็จแล้วกดวางลงไป อ่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็นตัวพื้นที่เกิดจากคำสั่ง Mesh นะคะ แล้วก็สร้างมาจากค่า Data ที่เราได้มานั่นเองนะคะ ตามนี้นะคะ มันจะไม่ตะปุ่มตะป่ำค่ะ เพราะว่ามันเป็นค่าแนวแกน Z เนี่ยมันเป็นศูนย์หมดเลยนะคะ พอเราคลิกลงไปที่ชิ้น Mesh ก็จะเห็นว่าเนี่ยข้างในมันก็จะมีจุดต่างๆนะคะ ตามที่เราใส่ข้อมูลลงไปนะคะ ในแนว x y นะคะโอเค จะให้เห็นให้ชัดนะคะ เดี๋ยวลองเอา Object ที่บอกเป็นตัวจุด coordinate มาวางลงไปนะคะ ตามจุดต่างๆ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าค่าตามแนว x y นะคะ ก็จะแสดงผลตามค่าที่เรากรอกลงไปเลยนะคะ ก็นี้แล้วก็มีจุดอยู่ อ่า นี่แถวๆนี้อีกสองจุดนะคะ แล้วก็วางลงไป ก็แค่นี้เราก็จะได้ในส่วนของ พื้น Mesh นะคะ มาวางโดยดึงมาจากค่า Survey Data ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ